สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนาะเราก็ จะพาไปลองชิมร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นร้าน แบบ คือเขาจะใช้ วัตถุดิบหลักเนี่ยก็คือเป็นเห็ดทรัฟเฟิลเนาะแต่ว่าราคาไม่แพงเพราะว่าอยู่ในย่านหรือว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่าแบบ เป็นโซน ไม่ใช่โซนนักท่องเที่ยว มันจะเป็นโซนแบบ ที่เขามาแบบวัยรุ่นมานั่งกินกันเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศคือโซนเนี้ยมันจะเป็นโซนแบบเหมือนโซน drink โซนอะไรพวกเนี้ยของวัยรุ่นของอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ drink มันจะถูกมาก เนี่ยก็คือถ้าใครมาแบบว่าเที่ยว rome เนาะ แล้วอยากจะมาแบบโซนที่แบบเป็นโซนที่พวกนักเรียนนักศึกษา อิตาเลียนมาเที่ยวกันเนาะ ที่แบบหมายถึงว่ามา drink มาอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องมาโซนนี้นั่นเองหรือว่า นี่ถึงแล้วนะคะร้านนี้นะ อันนี้นะคะหน้าตาของร้านอาหาร ก็ส่วนใหญ่เมนูกับทุกเมนูเนี่ยมันจะมีเห็ดทรัฟเฟิลเนาะเป็นแบบ เป็นส่วนประกอบหนึ่งเลยเนาะเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าเราสั่งอะไรเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมแล้วเราจะบอกว่ามันเป็นยังไงนี่นะคะเดี๋ยวจะลองเบียร์เนาะ อันนี้จะเป็นเบียร์ artigianale ก็คือจะเป็นเบียร์แบบว่า homemade เนาะ
Dopo tipo 3 mesi sono riuscita a finire almeno la seconda puntata
กลิ่นหอมนะเหมือนแต่มันเหมือนคล้ายๆเหมือนน้ำผลไม้เดี๋ยวไม่รู้สิ
Le prime due serie l'avevo vista in tempi normali. La terza poi quando è cominciata praticamente ho visto la prima della seconda
ไม่ขมมากนะอ่อนๆ ก็ อร่อยดีมาก <laughs> คือเป็นคนไม่ชอบกินแอลกอฮอล์เนาะ รู้สึกเมาแล้วอะ เวอร์ไปไหม <laughs> เห็นอะไรบนนี้ไหมคือ เห็นไอ้อันเล็กๆๆๆๆนี้ไหมพวกนี้ก็คือเห็ดทรัฟเฟิลขูดนั่นเอง เนาะ อันนี้นะจะเป็นชีส ที่ทำจากนมวัวแล้วก็นมแพะเนาะ แล้วก็ แบบเหมือนเก็บไว้ในถ้ำอ่ะ12 เดือน เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไงแล้วก็ ต่อมาอันนี้เป็นชีส เปโคริโน่เนาะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเนาะเราลองมาชิมเป็นตัว อันนี้นะคะสเปก อันนี้เป็นชีสธรรมดาเนาะทำมาจากนมแกะ ชื่อว่า caciotta คือชีสอะมันหน้าตาคล้ายกันหมดบางทีคนอิตาเลียนอะเขาก็ไม่รู้นะว่ามันคือชีสอะไรกันแน่นี่ก็ต้องถามจาก ทางร้านเนาะว่าสรุปในจานนี้มันมีชีสอะไรบ้าง รสชาติเหมือนกินนม อร่อยดี เป็นตัวซาลูมี่ธรรมดาเลย ชื่อว่า salame classico หรือว่า ตัว salame classico แล้วขนมปังในแต่ละร้านเนี่ยเขาก็ไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวมาชิมว่าของร้านนี้เป็นไง ขนมปังร้านนี้อร่อยเนาะ อันนี้เราก็ลองกินกับ fegato หรือว่า ตับ fegato หรือว่าตับหมูนั่นเอง อร่อย ส่วนอันนี้ก็คือชีสเปปเปอริโนธรรมดา อร่อยมาก อันนี้เป็นชีส ที่ ทิ้งไว้ 12 เดือนในถ้ำปกติเราจะไม่ชอบชีสที่แบบ ทิ้งไว้แบบเป็นปีเป็นอะไรเงี้ย มันจะค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เค็มมากๆอ่ะนึกออกป่ะมันจะแรงอ่ะ แรงจริง เหมือนเรากินของแบบของหมักของดอง สปาเกตตี้อะตาตูฟูก็คือเป็นพาสต้า asciutta อ่ะเดี๋ยวเรามาลองตัวนี้กันเนาะ ว่าเป็นยังไง
Ce l'hai l'app Brita? Diciamo che la pasta lunga non mi fa impazzire quando sono in generale pure a
อร่อย Buono. จานนี้เนาะเขาก็จะมีเป็น burro di bufala ก็คือเป็นเนย ที่ทำจาก จากไขมันจากนมแบบ ของควาย แล้วก็จะมีเป็นตัวชีส พามิจาโน่นั่นเอง อร่อย เดี๋ยวเราลองมาชิมอีกจานหนึ่ง อันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ตัวพาสต้า con ragù เนาะ รากูก็แบบทำมาจากซอสมะเขือเทศนี่แหละ ปกติเขาจะทำกับพวกเนื้อสับอะเนื้อหมูเนื้อวัวสับอะไรอย่างงี้ใช่ปะ อันนี้ก็ เป็ดแต่อันนี้เขาใช้เป็นเนื้อเป็ด เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่าเป็นยังไง อร่อยมาก ฟินมาก ซึ่งจานลากุอ่ะมันกลบกลิ่นของเห็ดทรัฟเฟิลเนาะมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่แต่ว่าจานแรกเนี่ย จะได้กลิ่นของกลิ่นทรัฟเฟิลมากกว่า แต่ก็คือทางนี้ขนาดเนี่ยก็คือถือว่าอาหารอร่อยใช้ได้แต่เราแบบเหมือนแบบคาดหวัง ว่าแบบจะได้รสชาติของ เห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยเยอะมากๆเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่เขาก็ให้ไม่ได้น้อยนะเขาก็ถือว่าเขาก็ขูดให้เยอะแต่ว่ามันก็แบบ เหมือนกลิ่นมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อันนี้เนาะก็จะเป็นตัวช็อกโกแลตกับตัว เปโกริโนชีส รสชาติก็ธรรมดา ถ้าเป็นเหมือนแบบชีสแล้วก็เป็นผงช็อกโกแลตไม่ได้ มีความพิเศษอะไรลองดูกัน อันนี้เนาะในเมนูเขาเขียนว่าเป็นแบบชีสเค้กแล้วก็มีช็อกโกแลตแล้วก็มีพิซซ่าเขียว
Si guadagna pochissimo, che non c'è mai certezza che ti possono
ก็
da un momento all'altro, cioè alla fine
เฉยๆนะไม่ได้พิเศษอะไร อันนี้นะคะรับสไตล์ อันนี้มันจะเป็นอันนี้ทำมาจากตัวเขาเรียกว่าเชอร์รี่ ซึ่งแบบ อันนี้คือกินหลังอาหาร กินเหมือนเชอร์รี่เชื่อมอะไรพวกเนี้ย มันเหมือนยาสมัยเด็กๆอะยาสีม่วงๆที่หวานๆน่ะเหมือนมากอะ อิ่มแล้วเนาะ อันนี้เขาก็ให้บิลมาเป็นแบบนี้น่ารักมากเลยปกติร้านอื่นไม่มีอันนี้นะ เขาให้มาเป็นอันนี้ ตลกจังอันนี้มันน่าจะเป็นที่ใส่แบบพวกพริกไทยเกลืออะไรเงี้ยทำไมเขาเอามาใส่บิลก็ไม่รู้เรามาดูกันว่า เท่าไหร่ นี่นะคะบิล อันนี้ ถือว่าร้านนี้เนาะ อยู่ในหนังสือแกมเบโรรอโซอีกแล้ว เป็นหนังสือแนะนำร้านอาหาร นะคะที่ rome เนี่ยแหละ ก็ถือว่าใช้ได้นะราคาก็ โอเคเลยเพราะว่า ปกติแล้วอะถ้าไปกินร้านไหนที่มีส่วนประกอบของเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยจานหนึ่งเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยก็จะประมาณแบบ20-25 ยูโรเนาะซึ่งร้านเนี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ เริ่มต้นอะไรเงี้ยแบบประมาณ14 ยูโร appetizer 14 ยูโรอะไรเงี้ยแล้วก็จานหลักก็ประมาณ14-15 ยูโรซึ่งแบบ คือถือว่าไม่ได้แพงเนาะถ้าเทียบกับส่วนประกอบแต่ถามว่าแบบบรรยากาศของร้านเนี่ยมันก็เป็นค่อนข้างแบบ ไม่ใช่ร้านอาหารที่แบบว่าเฮ้ยดูดีอะไรเงี้ยพวกจานพวกอะไรเงี้ยเขาก็ใช้เป็นพวกจานกระดาษ มีดส้อมเป็นแบบเหมือนแบบ ไม้อะไรเงี้ยที่ก็คือใช้แล้วทิ้งอะไรเงี้ย แต่โดยรวมเนี่ยก็คืออาหารเนี่ยถือว่าคุณภาพใช้ได้เลยคือถ้าใครอยากมาแบบลองชิมเนาะอาหารที่มีส่วนประกอบของเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ย ที่ราคาแสนแพงมากแต่ว่าอยากลองชิม ในร้านที่แบบราคาย่อมเยาเนี่ยร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบใช้ได้แนะนำคือคุณภาพดีถือว่า ให้ผ่านนะ จริงๆโอเคอร่อยมาก เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาลองแบบเป็นตัวอื่นกันเพราะว่า ครั้งเนี้ยที่มาลองอ่ะ มันแบบ เป็นช่วงแบบฤดูใบไม้ผลิใช่ป่ะซึ่งมันไม่ใช่หน้าของเห็ดทรัฟเฟิล เห็ดทรัฟเฟิลอ่ะกลิ่นมันก็เลยไม่แรงมันก็ไม่ค่อย เข้าถึงรสชาติเท่าไหร่เดี๋ยว ถ้าเกิดใครมาแบบช่วงหน้าร้อนอะไรเงี้ยช่วงนั้นมันจะเริ่มเป็น ฤดูของเห็ดทรัฟเฟิลเนาะ เราก็ทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยนะเราก็มาเดินเล่นกันอีกนิดหน่อยให้ดูบรรยากาศเนาะตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาที่แบบเป็นเวลาดินเนอร์อ่ะนึกออกไหมเป็นเวลาแบบ ทานอาหารน่ะของคนที่เนี่ย คนก็จะเริ่มเยอะขึ้น นี่เนาะบรรยากาศตอนประมาณสัก 3 ทุ่มเนาะ คนก็จะแบบ ออกมาทานอาหารบ้างหรือว่าออกมา drink บ้างอะไรแบบเนี้ย เนาะย่านนี้ เป็นย่านที่คึกคักเนาะที่แบบว่า ไม่ใช่ย่านนักท่องเที่ยวเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวที่ rome แล้วไปในตัวเมืองอะไรแบบเนี้ย ก็จะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะ